นิทานเรื่อง พ่อค้าธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ในตลาดเก่าใกล้สถานีรถไฟ มีร้านเล็กๆร้านหนึ่งตั้งอยู่หัวมุม ไม่ได้ขายของแพง ไม่ได้แต่งร้านหรู แต่เปิดมานานจนพื้นไม้เรียบมันจากรอยเท้า เจ้าของร้านชื่อแสง ทุกเช้า แสงเปิดร้านก่อนแดดขึ้น กวาดพื้น ล้างแก้ว เช็ดโต๊ะ น้ำชาต้องใส กาแฟต้องสะอาด มือเขาสะอาดก่อนแตะต้องของทุกชิ้น ร้านของแสงไม่ได้เป็นแค่ร้านค้า แต่เป็นที่นั่งพักของผู้คนหลากหลาย โดยเฉพาะนักเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์ และคนทำธุรกิจที่ชอบแวะมาดื่มชา กาแฟ แล้วสนทนากันยาวๆ สมัยนี้ถ้าไม่รู้เกมตลาดอยู่ยากนะ ชายคนหนึ่งพูดขณะคนกาแฟ ต้องตามตัวเลข ต้องดูแนวโน้ม ต้องรู้ก่อนคนอื่นหนึ่งก้าว อีกคนเสริมพร้อมเปิดแท็บเล็ตดูกราฟ บางวันเสียงถกเถียงดังจนล้นร้าน เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องเทคโนโลยี เรื่องกลยุทธ์ที่ซับซ้อน แสงฟังเงียบๆ ยกชาไปเสิร์ฟ เช็ดโต๊ะที่มีหยดกาแฟหก แล้วกลับมายืนหลังเคาน์เตอร์เหมือนเดิม มีนักเศรษฐกิจคนหนึ่งถามเขาเล่นๆว่า คุณแสงไม่กลัวตกยุคหรอ ไม่เห็นพูดเรื่องเกมตลาดกับเขาเลย แสงยิ้ม ไม่รีบตอบ รอจนวางถ้วยชาเรียบร้อย แล้วพูดเบาๆว่า ผมกลัวอย่างเดียว คือร้านจะไม่สะอาด และลูกค้าจะไม่สบายใจ บางคนหัวเราะ บางคนเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วกลับไปคุยเรื่องของตนต่อ แสงใช้เทคโนโลยี เขารับเงินผ่านแอป จดบัญชีในโทรศัพท์ สั่งของออนไลน์บ้างเมื่อจำเป็น แต่ไม่ปล่อยให้หน้าจอแทนสายตา และไม่ให้ความเร็วแทนความใส่ใจ ขณะที่ร้านอื่นรีบตามกระแส เปลี่ยนเมนู เปลี่ยนภาพลักษณ์ ลดขั้นตอนที่มองไม่เห็น ร้านหนึ่งร้านแล้วร้านเล่า ค่อยๆ ปิดไฟลง นักเศรษฐกิจกลุ่มเดิมยังมานั่งร้านแสงเหมือนเดิม แม้บางคนจะไม่ได้ทำงานเดิมแล้ว วันหนึ่ง ชายคนเดิมถามขึ้นอีกว่า สุดท้ายแล้ว คุณแสงคิดว่าอะไรสำคัญที่สุด แสงยกกาแฟไปเสิร์ฟ มองโต๊ะที่สะอาด แล้วตอบสั้นๆว่า ทำของธรรมดาให้คนวางใจได้ทุกวัน แค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว ร้านของแสงไม่เคยเป็นข่าว ไม่เคยขึ้นกระแส แต่ยังเปิดอยู่ เพราะเขาไม่แข่งกับโลก เขาเพียงดูแลสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้